สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันกับคุณครูฟ้าอีกครั้งนะคะ ในวันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ของเรา เด็กๆ เปิดไปดูที่ท้ายแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูฟ้าจะให้แทนอะไรเอ่ยเด็กๆ เด็กๆ เห็นเป็นรูปอะไรคะ ไดโนเสาร์นั่นเอง ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ เราจะมาทำไดโนเสาร์กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูฟ้าจะขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ เรามาดูอันแรกกันเลย อันแรกก็คือแม่แบบของเรานะคะ รูปไดโนเสาร์ สอง กาว สาม กรรไกร เด็กๆ เวลาจะใช้ให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็จะมีถุงพลาสติกค่ะเด็กๆ ถุงอะไรก็ได้นะคะ ถุงที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ อ่า ใบไม้แห้งนะคะ กระดาษสีเศษค่ะ หรือจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฟ้าจะใช้เป็นนี่เลย ลังนมค่ะ อ่า ลังนมนี้นะคะ คุณครูฟ้าจะลอกออกมาให้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะนำมาติดบนไดโนเสาร์ของเรา เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ อ่า สำหรับตัวนี้นะคะ คุณครูฟ้าจะใช้เป็นลังนมนะลูก แปะลงไปนะคะ เด็กๆสามารถใช้เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะ หรือเป็นซองขนมก็ได้นะ อ่า ครูฟ้าก็จะตัดนะคะ นี้ แปะลงไปเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ในกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆจะได้ฝึกใช้ เอ่อ กล้ามเนื้อมือมัดเล็กก็คืออุ้งมือแล้วก็นิ้วมือนะคะ ในการฉีกกระดาษ และก็การใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆสามารถใช้อุปกรณ์อื่นๆได้นะ เหมือนที่คุณครูฟ้าแนะนำไปครั้งแรกนะคะ เป็น เอ่อ ใบไม้แห้งก็ได้ กระดาษสีก็ได้นะคะ อย่างตัวนี้ อ่ะ ครูฟ้าเอาให้ดูนิดนึง ตัวนี้ครูฟ้าใช้กระดาษสีนะคะ ฉีกแล้วก็ปะลงไป เห็นไหมคะ น่ารักมากเลย ส่วนตัวนี้นะคะ คุณครูฟ้าระบายสีเทียนนะคะ แบบธรรมดาเลย อ่า และตัวนี้ครูฟ้าจะใช้ลังนมค่ะ เราจะค่อยๆแปะทีละชิ้นนะคะ เด็กๆ ถ้ามันพองขึ้นเด็กๆก็ใช้กาวนะคะ ย้ำลงไป นี่ ง่ายๆ เด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ ค่อยๆติดไปทีละชิ้นเลยนะคะเด็กๆ อ่าเดี๋ยวเราจะโชว์ลายมันขึ้นมา ตัวนี้ถ้ามันเกินเด็กๆไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เดี๋ยวตอนมันแห้งเราก็ตัดตามขอบสีดำแล้วมันก็จะเป็นรูปไดโนเสาร์ขึ้นมาเองนะ เป็นการฝึกสมาธิด้วยสมาธิด้วยนะคะเด็กๆ ก็ย้ำๆมันหน่อย อ้าวเด็กๆนี่นะคะคุณครูฟ้าก็ใช้กระดาษลังนมนะคะแปะลำตัวของไดโนเสาร์เสร็จแล้วจากนั้นครูฟ้าจะใช้ถุงพลาสติกค่ะนี่นะคะ เอามาตัดและแปะตรงขาไดโนเสาร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ อ่าเราจะใช้กรรไกรนะคะตัดถุงออกมาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ จากนั้นครูฟ้าก็จะทากาวลงไปเลย แล้วเราก็แปะถุงลงไป อ่ามันเกินออกมาก็ไม่เป็นไรนะเด็กๆเพราะว่าเวลาที่เราตัดนะคะเราจะตัดตามเส้นขอบสีดำอยู่แล้วนะคะ นี่นะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้สีไปด้วยนะคะสีส้มภาษาอังกฤษมีใครทราบไหมเอ่ย อะไรนะ Orange นะคะเก่งมากเลย เล็บเท้าเราสามารถใช้เป็นสีเมจิกก็ได้นะคะระบายแทน ถ้ามันใหญ่ไปเราก็ตัดออกอีกนะเด็กๆ อ่าได้แล้วนะคะหนึ่งขา ขาภาษาอังกฤษว่าไงนะ leg นะคะ leg แปลว่าขานะคะ แปะลงไปเลย เกินก็ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ เพราะว่าเราจะตัดออกอยู่นะ ตัดแต่งออกได้อีกนะลูก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ค่ะเด็กๆแผ่นแท่นนี้นะคะ เราก็ติดจนจะครบแล้วนะคะ เหลืออีกแค่จุดเดียวค่ะ ก็คือเล็บของไดโนเสาร์นะคะ คุณครูฟ้าจะใช้สีเทียน ระบายเอานะคะ นี่ค่ะ ถ้าเด็กๆทำเด็กๆอาจจะตัดมาแปะก็ได้นะคะ แต่นี้ครูฟ้าลองทำให้เห็นหลายๆแบบนะ อันนี้เป็นแบบอย่างง่ายนะคะ ทาไปให้ครบเลย โอเค แล้วจากนั้นนะคะ คุณครูฟ้าก็จะใช้กรรไกรค่ะ ตัดตามสีดำนะคะ เด็กๆ เด็กๆเห็นขอบดำไหมคะ เราจะตัดตามขอบดำไปเลย ส่วนที่มันเกินออกมาเด็กๆก็ตัดไปด้วยเลยนะคะ ตัวนี้เด็กๆจะรอให้แห้งก่อนก็ได้นะ ค่อยเอามาตัดนะคะ นี่เราก็ได้เป็นลำตัวของไดโนเสาร์มานะคะ ค่ะเด็กๆ จากที่เราตัดแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูฟ้าจะมาประกอบเป็นตัว เด็กๆสังเกตดูที่หัวมุมกระดาษนะคะ มันจะมีรูปไดโนเสาร์ตัวนี้แหละ เด็กๆดูการวางเท้าของไดโนเสาร์นะคะ อ่า เดี๋ยวครูฟ้าจะทำให้ดู ก่อนอื่นเราจะติดขาหน้าก่อนนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งขาค่ะ ขาไหนก็ได้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆทากาวด้านหลังค่ะ สักครึ่งขานะคะ จากนั้นเด็กๆแปะลงไปเลยค่ะ แปะด้านบนนะเด็กๆ ด้านบนแบบนี้นะคะ อ่า เราก็จะได้ขาหน้าหนึ่งขา ต่อไปขาที่สองค่ะ เราจะทำเป็นขาหลังนะคะ ให้เด็กๆทากาวด้านหน้านะลูก ตรงนี้นะ แล้วก็จะไปแปะด้านหลังนะคะ แบบนี้ เด็กๆมองเห็นไหมเอ่ย นี่นะ เห็นไหมคะ ขาที่หนึ่งจะอยู่ข้างบน ขาที่สองจะอยู่ข้างล่างนะคะ ให้ให้มันสั้นกว่าขาแรกนิดนึงนะลูก ค่ะเด็กๆ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาติดหนามไดโนเสาร์กันค่ะ เด็กๆพลิกมาข้างหลังเลยนะคะ ให้เด็กๆทากาวที่สันหลังของไดโนเสาร์นะลูก นี่โค้งลงมาหาหางเลย จากนั้นเด็กๆนำหนามใหญ่นะคะ มาวางไว้ เด็กๆเอาด้านที่ติดหรือด้านที่มีสีนี่นะคะ ออกข้างนอกนะคะ นี่แบบนี้ หางไดโนเสาร์ก็จะอยู่ประมาณนี้ ขยับขยับนิดนึง นี่นะคะ จากนั้นให้เด็กๆใช้กาวนะคะ ทาที่ข้างหลังตาไดโนเสาร์เนี่ยค่ะ ลงมาหาคอ นี่นะคะ แบบนี้ แล้วใช้หนามอันเล็กนะคะ แปะลงไปค่ะ ฟึบ อ่า กดกดลงนิดหน่อยนะคะ แผ่นแทน ได้แล้วค่ะ พี่ไดโนเสาร์ของเรา น่ารักไหมคะเด็กๆ เด็กๆลองทำดูนะคะ นอกจากใช้กระดาษ เด็กๆอาจจะใช้ใบไม้แห้ง หรือว่าเชือกไหมพรม หรืออื่นๆที่เด็กๆสามารถหาได้นะคะ นอกจากการระบายสีเนาะ เพราะว่าระบายสีพวกเราทำบ่อยแล้วนะคะ ครูฟ้าก็เลยนำเสนอวิธีใหม่ๆนะคะ มาฝากเด็กๆ อ่า เด็กๆลองทำดูแล้วถ่ายรูปมาฝากครูฟ้ากับเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ